เจ้าชู้มาก
ค่ะก็รู้ว่าผู้ชายดูเยอะไงคะ
ไหนลองยักอีกทีสิทีละข้าง
ได้ข้างเดียวจานได้ข้างซ้าย
มาเหมือนกันเลยฉันก็ได้ข้างเดียว
นี่ มาดิมาดิอยากชะตาขาดเปล่ามาเลย
พูดแบบนี้ก็เลยไม่มีใครมานี่แหละบุคลิกของอูว่าเป็นบุคลิกเจ้าชู้รู้ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
เธอเป็นผู้หญิงเจ้าชู้ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาต้องบอกว่าเจ้าเล่ห์เพลย์บอยเขาต้องมองอย่างนี้เลย
ข้างในอะมันใช่แต่ว่าเรามีวิธีการที่จะข่มความชั่วไว้ไม่ให้มันออกมา
เธอคิดว่าจะข่มมิดเหรอยะใครเขาก็ดูออกอย่าว่าเธออะ
ไม่หรอกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะมันแค่มาดแต่ว่าไม่ได้มีพฤติกรรมอะไร
ยังจับไม่ได้สักวันหนึ่งเถอะนะอย่าประมาทเลยนะคะวันนี้อยู่ในสื่อคนดังนั่งเคลียร์ดูต้องไม่รู้กี่ล้านคนนะคะ
อาจารย์จะถามอะไรถามเลยค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าขาไปเจอคุณอุ๊ช่อผกาเดินละลัดเลาะเลาะเข้าไปที่ไหนอย่าลืมส่งข่าวเดียนนะคะ
กล้องถ่ายรูปมีก็ยกแชะเลยค่ะอ้าว
ไอ้ท้าเลยนะคะอุ๊ค่ะได้ข่าวว่าช่วงนี้โทรโอธรรมะธรรมโม อะไรกันนักกันหนาเห็นได้ข่าวว่าเดินเข้าอะไรนะธรรมสถานปฏิบัติธรรมแบบเยอะอะจริงหรือเปล่า
ก็เป็นอาสาสมัครอะค่ะก็ต้องเข้าออกอะค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะ
เหรอแล้วทำไมอยู่ๆเธอหันมาใส่ใจธรรมะธรรมโมซะมากขนาดนี้
คือ ก็เป็นมันเป็นจังหวะค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันคือชีวิตเนี่ยไม่ได้วางแผนอะไรมากมายอย่างเข้าเรื่องธรรมะคนก็เมาหาว่าอกหักใช่ไหมอาจารย์
เอาเตี้ยกำลังจะ รู้ไปหมดเลยนะยังไม่ทันจะถาม
อาจารย์พูดตั้งแต่ตอนเปิดรายการแล้วอันนี้เรื่องใหญ่ใช่ไหมคะอาจารย์ก็คิดอย่างนั้นป่ะอาจารย์คิดอย่างนั้นป่ะ
เขาเมากันเขาบอกว่าอกหักรักคุดก็เลยเข้าวัด
ใช่ไหม ใช่ไหม
จริงหรือเปล่าล่ะ
แล้วอาจารย์เชื่อมา
ก็ฉันก็ว่าอาจจะมีมูลเพราะฉันไม่ได้คุยกับเธอไง
หน้าตาขนาดนี้เนี่ยนะต้องแบบว่าอกหักเข้าวัด
บางคนเขาก็ปั้นสีหน้าเก่งนะคะนักแสดงอะค่ะ อกตรม ข่มไว้ข้างใน อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอุ๊เป็นคนแบบไหนไงเราก็เลยแบบคุยกันแบบเปิดอกคุยอะห่วงเธอ
โอเคโอเค ต้องบอกอย่างนี้ค่ะคือ คนไทยเนี่ยนะยังมีวิธีคิดที่ดูถูกศาสนานะคนที่เข้าไปปฏิบัติธรรมคนที่เข้าวัดเนี่ยต้องอนุโมทนาเขาแต่เราจะมองแบบคือเขามีคำพูดถ้าผู้หญิงเดินเข้าวัดนะต้องเป็นพวกอกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมค่ะ
อืม พวกผู้ชายก็อีพวกร้อยเล่ห์หนี้สินล้นพ้นตัวป่วยใกล้ตายจะเข้าไปขอข้าววัดกินอะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้น โอ้ เนี่ยแ
คนเข้าวัดดูไม่ค่อยจะดีอะค่ะหรือไม่ก็แก่แล้วนั่งนับวันตาย
ล้ว ใช่ ใช่ค่ะเพราะงั้นก็เลยมีแต่คนที่แบบว่าไม่มีคุณภาพเข้าไปศึกษาศาสนาศาสนาจะรุ่งเรืองได้ไงคืออุ้มไม่ได้คิดอะไรลึกขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องของเรื่องคืออุ้เนี่ยได้รับการสอนให้นั่งสมาธิตั้งแต่อายุ12อะค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนสตรีวิทยา
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณอุ๊คะสิ่งเหล่านี้มันต้องเกิดมาจากพื้นฐานของครอบครัวครอบครัวของคุณอุ๊นี่ธรรมะธรรมโมกันทั้งบ้านเลยเหรอคะหรือไง
ค่ะ ไม่อะค่ะไม่คุณแม่ก็แค่แบบชอบไปวัดแล้วก็พาเราไปด้วยแต่ไม่ค่อยชอบไปวัดกับคุณแม่
แล้ว
เพราะแม่ไปขอหวย
แล้วอุ๊ไปศึกษาธรรมะได้ตั้ง ตัดออกอากาศหรือตัดทิ้งไปก็ได้นะคะอันนี้ไม่เป็นไรค่ะแล้วยังไงคะอยากจะทราบแล้วใครเป็นคนสอนให้นั่งสมาธิศึกษาธรรมะ
เรียนโรงเรียนสตรีวิทยาค่ะ
อ๋อ
รั้วของสตรีวิทย์เนี่ยติดกับวัดบวรแล้วเป็นวิธีคิดที่ดีมากของอาจารย์ที่โรงเรียนคือเอานักเรียนทั้งรุ่นเลยเนี่ยเดินแต๊กๆตัวเล็กๆอะม .1 ไปฝึกนั่งสมาธิที่วัดบวรแล้วอูเนี่ยมีบุญมากเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยนะคะพระอาจารย์ที่เป็นคนสอนอูนั่งสมาธิเนี่ยปัจจุบันคือสมเด็จพระสังฆราช
อื ม เข้าไปในวัด อืม โอ้อนุโมทนาสาธุหนูเป็นคนมีบุญมากเลยแต่ฉันถามหน่อยนะคะอีอายุ12นี่มันจะเข้าใจไหมคะว่าทำจิตให้ว่างปล่อยวางมันแปลว่าอะไรไอ้คำว่านั่งสมาธิ
โอ้โหแบบดีใจมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วตอนแรกไม่ได้คิดอะไรแค่เขาให้ทำอะไรก็ทำค่ะแต่พอตอนหลังมาช่วยงานธรรมะเนี่ยเลยรู้ว่าสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งฝึกตอนเด็กเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น
อืม แต่เด็กสมัยนี้เขาไม่ได้ฝึกนะคะเขาให้เด็กนั่งเล่นแท็บเล็ต
เพราะว่า นั่นแหละเด็กมันถึงเป็นอย่างนี้ไง
สวดมนต์ไหว้พระก็ในแท็บเล็ต
เป็นอย่างนี้ ใช่ค่ะ นั่นแหละแล้วมันจะมีสติได้ไงในเมื่อมันลอยออกมาวิญญาณมันลอยออกจากร่างเข้าไปสิงอยู่ในแท็บเล็ตเงี้ยค่ะ
อืม เอาค่ะเข้าใจค่ะอ๋อพูดเป็นนี่เธอรู้ได้หรอแท็บเล็ต
เดี๋ยวก็เรียนแบบไงคะ
เอาค่ะค่ะเข้าใจค่ะโอ้เนาะแล้วเธอเข้าวัดตั้งแต่12แล้วตั้งแต่นั้นมาจิตเธอปลูกฝังเลยเหรอกับสิ่งเหล่านี้
คือจำได้ว่าตอนที่นั่งสมาธิในโบสถ์ที่วัดบวรเนี่ยแล้วลืมตาอีกทีมันแบบอ้าวแป๊บเดียวเขาบอกไปตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วเราเฮ้ยมันเย็นสบายดี
ค่ะ หลับหรือเปล่าระยะตายตาย
ใครบอกค่ะหนูมีเกมส่วนตัวหายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองหายใจเข้านับหนึ่งหนึ่งไหนจะเอาหนูก็คือไม่อยากทำตามที่เขาสอนไงคะเราก็คิดเกมของเราไปก็มีความสุขไปตามภาษาเด็กๆอันนี้คือเป็นพื้นฐานให้เรารู้สึกว่าเว้ยศาสนาเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ไม่ได้ต่อยอดอะไรจนกระทั่งเมื่อ14
อ๋อ โอ้
ปีที่แล้วรุ่นน้องที่สนิทกันมากป่วยเป็นโรค SLE แล้วเขาก็ไปหาหม้อทุกวิถีทางแล้วแล้วเขาเป็นคนเซนซิทีฟอูก็มีอยู่วันหนึ่งแบบไม่ได้คิดเลยนะอาจารย์
โอ ค่ะ
ปากก็พูดไปงะ เฮ้ยไปปฏิบัติธรรมไป
พูดเองเลยออกมาจากปากเรา
สุขภาพจะได้ดีขึ้น มันลอยออกมาหนูไม่ได้คิดมันลอยออกมาน้องก็บอกเฮ้ยดีล่ะพี่แนะนำดีพี่ต้องไปเป็นเพื่อนหนู
อืม แล้วเธอก็ไปเป็นเพื่อนเขา
โอ้ยหนูแล้วแบบ คือหนูก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องไปปฏิบัติธรรมวะอะไรเงี้ยนะคะก็ให้เขารอ 3 ปี
อ๋อ
แล้วถ้าเขาตายก่อนอะเพราะเขาป่วยเยอะนะ
อืม เออ
สุดท้ายก็เลยเอาวะไปก็ไป
ไปเถอะเดี๋ยวมันตายไปแล้วจะไปนั่งแล้วมีวิญญาณมานั่ง
ถูกค่ะแล้วคือมันเป็นรุ่นน้องที่รักมากนะแต่คือเราก็แบบอึดอัดไม่อยากไปอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็เลยบอกอะน้องพี่เคลียร์คิวให้แต่ว่าพี่ไม่ยุ่งนะ
คือไปนั่งเป็นเพื่อน
ไปเลือก เลยจะไปที่ไหนแล้วแฟกแผนที่มาแล้วหนูก็ไม่ดูด้วยนะว่าที่ไหนเอาแผนที่ส่งให้แท็กซี่แล้วลืมตามมาอีกทีเสถียรธรรมสถานค่ะ
อ่ะทำไมเธอต้องเป็นที่นั่น
ก็เขาเป็นคนเลือกอะ รุ่นน้องหนูก็เป็นคนเลือกที่นั่นค่ะหนูไม่ได้เลือกหนูเป็นตัวแถมหนูเดินตามเขาไป
และในที่สุดอีตัวแถมนี่ก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างของแม่ชีสันสนีออกมาโอ้อนุโมทนา
ถูกค่ะ ถูกค่ะ ก็แบบมันเป็นเดสตินีนะคะเหมือนเราได้มาเจอครูบาอาจารย์เพราะว่าพอเจอคุณแม่ปุ๊บในใจนะคะรู้สึกโห นี่ขนาดบวชแล้วนะเนี่ยยังเปรี้ยวปริสขนาดนี้
อ๋อแม่ชีแม่ชี
ถูกจริตมากเลย
แม่ชีแม่ชีเป็นคนที่พูดจาทันสมัย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาจะเจรจาอะไรเนี่ยอุ้ยเราไม่บาปใช่ไหมคะเรานั่งพูดถึงท่าน
ไม่ เราพูดถึงท่านแต่ไม่ได้นินทาค่ะ
ในทางที่ดี แต่ท่านจะเป็นคนที่พูดจาทันคนท่านเป็นแม่ชีที่เหมาะสมกับยุคสมัยเพราะท่านไม่เคยตกเทรนด์ในทุกเรื่อง
ก็ไม่รู้จักท่านนะคะพอหลังจากที่รู้จักท่านแล้วก็เอ๊ะประทับใจแม่ชีท่านนี้ก็ไปศึกษาประวัติท่านเฮ้ยประวัติท่านเหมือนดิฉันเลยอะ
อืม เหรอ
ท่านเป็นพิธีกรโทรทัศน์ก่อนบวชค่ะเป็นสาวเปรี้ยวปริสอยู่ในวงการอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะเราก็โอ้ไม่น่าเลยภาษาใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จุดหักเหคือ
อืม ชาไฮโซ
ทราบว่าคุณแม่ศันสนีย์เนี่ยทำงานเผยแผ่ธรรมะโดยใช้สื่อเยอะมาก
ใช่
แล้วท่านก็ประกาศรับสมัครอาสาสมัครตอนที่ดิฉันเข้าไปปฏิบัติธรรมกับท่านครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นมีรายการทีวีเยอะหลายรายการต้องบอกว่าเป็นช่วงพีคช่วงดังที่สุดในการเป็นพิธีกรของช่อผกาแล้วรู้สึกผิดค่ะ
ค่ะ อืม อ้าวทำไมล่ะ
รู้สึกผิดเพราะท่านบอกว่าอยากได้อาสาสมัครมาช่วยงานโดยเฉพาะใครที่ทำงานสื่อได้มาช่วยแม่นะเราก็นึกใจเออว่ะวันๆฉันทำงานเอาเงินเข้ากระเป๋า
ไม่เคยทำงานทำบุญเลย
ฉันไม่ได้ช่วยอะไรใครเลยแล้วดูสิเนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งบวชเป็นแม่ชีทำทุกสิ่งอย่างเลยโถโถโถ
ไม่ได้คิดจะหาเงินเลย
เอาเงินตัวเองช่วยด้วยนะคะ
อ๋อใช่เพราะว่าเสถียรธรรมสถานเคยเข้าไปครั้งหนึ่งอู้จัดทำทุกสิ่งทุกอย่างเดินเข้าไปตัวเปล่าๆมีที่นั่งมีอะไรต่ออะไรให้นั่งสมาธิทุกอย่าง everything free ค่ะ
คือตอนนี้ต้องการเงินบริจาคค่ะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเยอะมากแต่ในยุคเริ่มแรกดิฉันเป็นนักข่าวเก่าอาจารย์ดิฉันจะสืบประวัติ
ค่าน้ำค่าไฟ อืม
เข้าไปปุ๊บดิฉันสืบประวัติเลยเดินคุยกับคนทั้งเสถียรเลยนะคะว่าเฮ้ย14ไร่ต้นไม้เต็มเลยเรานักธุรกิจไง ค่าน้ำค่าไฟเดือนเท่าไหร่
อุ้ยตายเธอจิตใจเธอคิดอย่างนั้นเหรอ
<laughs> มีพนักงานอยู่กี่คน ไม่ใช่ค่ะดิฉันก็อยากจะรู้ไงว่า fixed cost เขากี่บาทอะไรเงี้ย
ฮ่าเธอก็มองว่าที่นั่นคือธรรมสถาน
ดิฉันก็ไป
business เหรอ คะ
no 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 ดิฉันอยากจะรู้ว่าเขารันได้ยังไงเขาต้องลงทุนเท่าไหร่ก็พบว่าเฮ้ยเขาต้องมีต้นทุนที่จ่ายต่อเดือนเนี่ยเกือบล้าน
อืม โอ้เยอะมากเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันบริจาคไม่ใช่ว่าเห็นสวยๆโอ้ยรวยแล้วไม่ต้องให้อะไรเงี้ยค่ะพอไปสืบประวัติแบบนี้ปุ๊บก็เลยไม่สงสัยเลยคิดว่าแล้วทราบมาว่าในยุคแรก10 ปีแรกที่ท่านทำเสถียรธรรมสถานท่านไม่รับเงินบริจาคเลยแม้แต่บาทเดียวใช้เงินตัวเอง
อ่ะอันนี้เคยได้ยินเคยได้ยินค่ะ
แล้วก็คำนวณแล้วดิฉันจะคำนวณอยู่เสร็จสรรพ
หมดไปหลายล้าน
เป็น 100 ล้านค่ะเราก็นึกใจถ้าฉันมีเงิน100 ล้านฉันมีเงินทำยี่เด็ดขาดฉันเก็บเข้ากระเป๋าฉันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วยแล้วล่ะเจอนักบวชแบบเนี้ยต้องช่วยแล้วล่ะ
เออทำไมแม่ชีทำแต่เท่าที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทราบในก่อนที่อู้จะคิดแบบเนี้ยธรรมชาติของตัวเธอเธอเป็นคนใจร้อนมากในอดีตอะไรนิดอะไรหน่อยเธอก็ไม่ได้แล้วเธอไปธรรมสถานนี้ทำให้จิตใจเธอเปลี่ยนเลยเหรอ
ค่ะ โอ้ย ของมันมีอยู่เยอะมันจะเปลี่ยนเลยได้ไงอาจารย์
เออทำไมล่ะแล้วเธอไปเจอธรรมะข้อไหนหรือเธอไปเจอกับอะไรทำไมทำให้เธอดูเป็นคนมีเหตุมีผลทำให้เธอเป็นคนไตร่ตรองก่อนที่จะพูดแล้วเธอเป็นคนจิตใจคิดบวกมันเกิดอะไรขึ้นน่ะอุ๊ช่อผกาถึงเปลี่ยน
หนูเป็นคนมีเหตุมีผลเป็นคนคิดบวกอยู่แล้วเป็นคนที่ไตร่ตรองตัดสินใจได้ดีอยู่แล้วไม่งั้นอายุ21หนูไม่ตัดสินใจได้หรอกว่าหนูจะไม่เซ็นสัญญาช่อง7น่ะ ถูกไหมคะหนูคิดได้หนูเป็นคนคิดได้แต่ว่าอาจจะแบบว่าเวลามีอะไรมากระทบแล้วแบบโมโหเงี้ยก็ด่าเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ เธอทำรายการทีวีธรรมะเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนานานกี่ปี
ปีนี้เป็นปีที่11ที่เป็นอาสาสมัครช่วยงานค่ะ
โออนุโมทนานะคะค่ะค่ะ
สาธุ
มิน่าหนูถึงงามจากข้างในเนี่ยนั่งนะคะแพ้ราศีของหนูมันดันออกมาดันมาจนฉันจะตกไปใต้โต๊ะแล้วฉันมีความรู้สึกว่าเธอมีแบบมีพลังข้างในออกมาเยอะมากเลย
ออร่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณค่ะ
มาก แล้วค่ะค่ะเดียนชักจะกลัวแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเดียนมีรูปนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติธงปฏิบัติธรรมมาให้ดูด้วยใช่ไหมคะ
ดิฉันเหรอฮะรูปอ้วฮะ
มีไหมคะค่ะรู้สึกจะมีใช่ไหมคะมีหรือเปล่าคะ ไม่มีนะคะอันนี้อะไรคะนี่อะไรคะหนังที่ หนังสั้นเหรอคะ
อ๋อค่ะคือไปช่วยงานเนี่ยใน11ปีเนี่ยทำแปลกๆหลายอย่างนะคะ
เหรอคะ
หนึ่งในนั้นก็คือมีโอกาสให้
นี่คุณหมิวเล่นละครอะไรล่ะคะ
หนังสั้นเรื่องนี้เป็นหนังที่อู้ทำเองค่ะเขียนบทและกำกับการแสดงชื่อเรื่องลมหายใจเดียวกันเป็นโปรเจกต์หนึ่งในเสถียรธรรมสถานกับผู้กำกับอีก8คนหมิว
ฉายโรงหนังไหนคะ
ตอนนั้นฉายโรงอยู่แค่ 2-3 วันค่ะตอนนี้กำลังตระเวนฉายในโทรทัศน์นะคะ ฉายอยู่ที่
อ๋อ
TGN ไม่ค่ะที่ True Vision แล้วก็กำลังจะฉาย
อ๋อ
TGN เพิ่งดิวสถานีจบ
เรียนทราบว่าผู้แสดงทุกคนฟรีหมด
ใช่ค่ะ
โอ้ทำบุญทำกุศลมากเลยสอนธรรมะทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้อนุโมทนาลงทุนไปเท่าไหร่คะเนี่ย
เรื่องนี้ก็คือ ไม่เยอะหรอกค่ะเพราะว่าทุกอย่างคนมาช่วยกันถ้าต้นทุนจริงๆอู้ว่ามันเป็นล้านนะ
เมื่อกี้คุณอรุณภาวิไลใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ อุ้ยตายแล้วเป็นหนังที่ดูสวยงามมากเลย ใช่ไหมคะแต่เท่าที่เดียนทราบนะคะก็มีอีกหนึ่งรายการทีวีนะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเพิ่งมาทราบตอนหลังนะคะหลังจากเดียนรับเชิญนะคะแล้วเดียนก็ไม่ทราบเลยเป็นของคุณอุ๊ช่อผกาวิริยานนท์เป็นรายการโทรทัศน์นะคะที่ทำเพื่อสังคมนะคะเดียนน้ำตาจะไหลค่ะดูสิคะเนี่ยผู้แสดงเป็นนางเอกค่ะคนสำคัญนะคะ
ชื่อรายการ Blind Date นะคะคือการนัดกับคนตาบอดไม่ใช่นัดบอดนะเป็นการนัดกับคนตาบอดแล้วก็จะเปลี่ยนพิธีกรไปเรื่อยๆแต่รายการนี้ออกอากาศเมื่อปีที่แล้วตอนนี้หมดแล้วนะคะเพียงแต่ว่ากำลังจะเอามารีรันคือออกอากาศซ้ำตามที่ต่างๆถ้าช่องไหนสนใจนี่ยินดีเลยถือว่าเป็นการเผยแพร่ใช่ค่ะ
ค่ะ ดูสิ ให้ฟรีใช่ไหมคะ อุยตายเดี๋ยวเดียนจะบอกให้ทาง Star Max เอามาฉายบ้าง
ต้องบอกทาง RS ค่ะมีกี่คลื่นเอาไป on air ให้หมดเลย
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง Star Max ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด